ได้กลายเป็นดีชมดีจะได้ดียิ่งขึ้นไป บุญจะได้นำพาวาสนาจะได้นำส่ง เราจะได้สมประสงค์ดังตั้งใจจ้า มีโอกาสแล้วก็ไปติดพระป่าลอยฟ้าพระป่าสายสว่าง ถวายกับหลวงพ่อกันพี่น้อง ใครมาเขาก็ต่อใครมาเขาก็ติดจะเป็นเพราะเจ้ากรรมนายเวรเขามาทักมาทวง เขามาทวงเอาคืนก็ได้พี่น้อง นะครับฉะนั้นแล้ววันนี้อัไปถวายสังฆทานอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรกันด้วยจ้า บาปบุญคุณโทษที่มันติดมันค้างกันอยู่จากหนักก็จะได้เป็นเบาจากทุเราก็จะได้เป็นหาย <laughs> น้อยอยู่ที่การกระทำพี่น้อง เพราะว่าเมื่อครั้งอดีตชาติที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะยังรู้ได้เลยว่า เราเคยได้สร้างเวรสร้างกรรมอันใดเอาไว้บ้าง นะครับมาในชาตินี้ชีวิตของเรามันจึงได้อับเฉาเสียเหลือเกิน เขาบอกว่าเลี้ยงเป็ดเป็นมันก็ไม่ กำลังศรัทธานะลูกนะ เนี่ยตั้งใจรู้ตัวว่าคนไม่ดีราศีไม่เกิด กิจการไม่ก้าวหน้า การค้าไม่ก้าวไกล นะครับมาทำบุญลงอีกเนี่ย สร้างสีสันสวยสดงดงามเลยทีเดียวพี่น้อง พี่น้อง สร้างบุญกันให้เต็มที่เลย เอาสมาคมเร่งเสียงให้อีกสักนิดหนึ่งเนี่ยสู้ทางนู้นเขาไม่ไหวแล้ว นะครับเออทีมงานของสมาคมซาว ประทานให้สิ่งของเราโดยชอบธรรม จะได้น้อมนำไปถวายบารมีกันเอาไว้ ถวายสังฆทานสักชุดหนึ่งแม่ค้าคนสวย นะครับให้เจริญรุ่งเรืองนะลูกนะ เพชรก็ขอให้รุ่งเงินเดือนก็ขอให้ขึ้น ขอให้ชีวิตราบรื่น